สวัสดีครับท่านผู้ฟังนี่คือรายการเรื่องเล่าหลอนสตูดิโอครับ วันนี้เรามาฟังเรื่องหลอนๆกันอีกเช่นเคยครับ ลุงชัยกับป้าจอยเนี่ยแกมีอาชีพ เล่ขายของ ขายของทุกอย่าง20 บาท ไม่ว่าจะเป็นถ้วยถังกระมังหม้อ และของใช้ในครัวเรือนอื่นๆทั้งสองคนเนี่ยแกเป็นคนอีสาน แกก็จะเร่ขายของไปทั่ว ค่ำไหนนอนนั่น วันนี้เนี่ยแกก็ไปขายของเช่นเคย ที่วัดวัดหนึ่ง สองผัวเมียเนี่ยก็ตั้งร้านขายของตั้งแต่เช้า เมื่อตั้งร้านเสร็จ ลุงชัยเนี่ยแกก็ขับรถประกาศไปทั่วหมู่บ้าน พอชาวบ้านรู้ว่ามีของขายทุกอย่าง20 บาท ชาวบ้านก็เริ่มทยอยมาซื้อ ประจวบเหมาะกับวันนี้ ก็มีตลาดนัดตอนเย็น ทั้งสองผัวเมียเนี่ยขายของดีมาก จนเวลานั้นเย็นมากแล้ว ด้วยความที่วันนี้ขายของดีมาก ลุงชัยเนี่ยแกก็ถามป้าจอยว่า อยู่ขายพรุ่งนี้อีกสักวันไหม ป้าจอยแกก็บอกว่าดีเหมือนกัน ลุงชัยแกก็บอกว่างั้นฉันจะไปคุยกับกรรมการวัดก่อน จะขอนอนที่วัดสักคืน เมื่อลุงชัยเนี่ยได้เข้าไปคุยกับกรรมการวัด กรรมการวัดก็บอกว่านอนได้เลย ไปนอนที่ศาลาวัดที่ชาวบ้านเนี่ยเขาไว้ทำบุญก็ได้ ข้างบนเนี่ยมีห้องน้ำห้องท่า ส่วนค่าน้ำค่าไฟก็แล้วแต่จะทำบุญให้วัดเลย ลุงชัยเนี่ยแกก็บอกว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขออาบน้ำอย่างเดียว ผมกับเมียจะไปนอนเฝ้าของที่ตั้งไว้ตรงศาลาหน้าเมรุครับ จะได้ไม่ต้องเก็บของอีก พรุ่งนี้จะได้ขายเลยไม่ต้องตั้งร้านใหม่ ท่านผู้ฟังครับเมรุของวัดนี้เนี่ยเป็นเมรุที่ไม่ได้แยกออกจากตัวศาลา ลักษณะเมรุเนี่ยจะติดกับศาลา พอเปิดม่านไปด้านหลังศาลาเนี่ยก็จะเป็นเตาเผาศพ ส่วนที่ลุงชัยเนี่ยแกนอน และตั้งร้านขายของเนี่ยก็จะเป็นศาลาโล่งๆ ที่ปลูกแยกออกมาด้านหน้าตัวศาลาเมรุ เพื่อเอาไว้ตั้งเก้าอี้ให้แขกที่มาร่วมงาน เพราะแขกบางคนเนี่ยก็ไม่อยากเข้าไปนั่งข้างในศาลาเมรุ อาจด้วยด้านนอกอากาศมันน่าจะถ่ายเทกว่า เมื่อทั้งสองผัวเมียกินข้าวกินปลาอาบน้ำอาบท่าเสร็จ สองคนผัวเมียเนี่ยก็ช่วยกันกางเต็นท์และเข้านอน เมื่อสองผัวเมียเข้านอนได้สักพักเนี่ย ลุงชัยเนี่ยแกก็ได้ยินเสียงหมาเห่าหอน รู้สึกว่าได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินไปเดินมา เสียงคนเนี่ยกำลังกวาดพื้นเมรุอยู่ แต่ลุงชัยเนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะแกเคยชินกับการนอนที่วัด เวลาแกไปขายของ แกก็จะนอนที่วัดทุกครั้ง เวลาเนี่ยก็น่าจะสักประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆเสียงนั้นเนี่ยก็หายไป จังหวะนั้นเนี่ยด้วยลุงชัยแกปวดท้องพอดี แกก็เลยลุกออกจากเต็นท์ เพื่อไปเข้าห้องน้ำที่ศาลา พอลุงชัยแกเข้าห้องน้ำเสร็จเนี่ยขณะที่แกกำลังเดินกลับ แกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังเดินเข้ามา แกก็คิดว่าเป็นเมียแก จะเดินไปเข้าห้องน้ำ แต่พอเดินมาใกล้ๆ ลุงชัยก็เห็นว่าไม่ใช่เมียแกแน่นอน เพราะที่แกเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งหน้าบวมเปล่งลิ้นจุกปาก ตัวบวมอืดไปทั้งตัว กลิ่นเหม็นเน่าเตะจมูก แกก็ตกใจร้องเสียงหลง วิ่งไปที่เต็นท์กะว่าจะไปปลุกเมีย แต่พอไปถึงเต็นท์เนี่ยเมียของลุงชัยก็ไม่ได้อยู่ในเต็นท์ มันก็ทำให้ลุงชัยนะใจคอไม่ดี แกก็นอนคุมโปงรอเมีย เวลาเนี่ยผ่านไปสักพักใหญ่ เมียแกก็ไม่มาสักที แกก็ตัดสินใจลุกขึ้น เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพระในวัด ขณะที่ลุงชัยเนี่ยวิ่งไปจนถึงกุฏิพระ ก็มีเสียงถามออกมาว่ามีอะไรโยม ลุงชัยเนี่ยแกก็มองตามหาเสียง ที่ถาม ครู่หนึ่งก็มีพระรูปหนึ่ง เดินออกมาจากหลังกุฏิ อายุนี่ก็ราวๆสัก80กว่าได้ ลุงชัยเนี่ยแกก็เล่าให้พระองค์นี้ฟัง ว่าขณะที่ตนเนี่ยกำลังเดินกลับจากเข้าห้องน้ำ จะไปที่เต็นท์นอน แกก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง หน้าบวมเปล่งลิ้นจุกปากตัวบวมอืดไปทั้งตัว มีกลิ่นเหม็นเน่าคลุ้งไปหมด ด้วยความที่ตกใจแกก็วิ่งไปที่เต็นท์นอน แต่พอไปถึงเต็นท์เนี่ยเมียของแกก็ไม่ได้อยู่ที่เต็นท์ ตนจึงนอนรอไปพักใหญ่ ก็ยังไม่เห็นเมียกลับมา ก็เลยวิ่งมาขอความช่วยเหลือจากหลวงพ่อครับ หลวงพ่อก็บอกว่า ตามอาตมามา เดี๋ยวจะไปช่วยโยมหา หลวงพ่อเนี่ยแกก็พาลุงชัยเดินไปหลังเมรุ เหมือนหลวงพ่อแกรู้ พอไปถึงหลังเมรุเนี่ย ลุงชัยแกก็เห็นเมียแก กำลังยืนร่ายรำท่าทางอ่อนช้อยชวนหน้าขนลุก อึกอักเมียของลุงชัยก็หยุดรำ หันหน้ามามองลุงชัย แล้วพูดว่า กูจะเอามันไปอยู่กับกู มึงมานอนที่นี่มึงไม่เคยขอกู พอเมียลุงชัยเนี่ยแกพูดจบ แกก็รำต่อ หลวงพ่อก็พูดขึ้นมาว่า อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเลยโยม โยมไปอยู่ที่ของโยมเถอะ เช้าพรุ่งนี้อาตมาจะให้โยมทั้งสองคนนี้ ทำบุญไปให้โยม พอหลวงพ่อพูดจบ เมียลุงชัยที่ขณะกำลังรำอยู่นั้น ก็หมดสติล้มลง พักหนึ่งเมียลุงชัยเนี่ยแกก็ได้สติ แกก็บอกว่ามาอยู่ที่นี่ได้ไง หลวงพ่อแกก็เลยบอกว่า ยังไม่ต้องถามอะไร เอาแบบนี้ ไปนอนที่กุฏิอาตมาก่อน ของไม่ต้องกลัวหายไม่มีใครเขามาเอาไปไหนหรอก พอถึงกุฏิหลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่าเปิดประตูเลย ประตูไม่ได้ล็อก พอลุงชัยเปิดประตูเข้าไปเนี่ย หลวงพ่อก็บอกว่าไฟมันเสีย จุดเทียนเอา ผ้าห่มหมอนอยู่ตรงนั้น โยมเอามานอนได้เลย ถ้าได้ยินเสียงอะไร หรือใครมาเรียกก็ไม่ต้องตอบ พอหลวงพ่อพูดจบ หลวงพ่อก็เดินขึ้นไปบนกุฏิชั้นสอง ลุงชัยเนี่ยแกก็เก็บความสงสัยไว้ แต่แกก็อดคิดไม่ได้ว่า ทำไมหลวงพ่อถึงพูดแบบนั้น อีกอย่าง ทำไมกุฏิถึงทรุดโทรมเหมือนไม่มีใครอยู่มานาน เมื่อลุงชัยแกกับเมียนอนไปได้สักพักใหญ่ หมาเนี่ยก็เริ่มเห่าหอนขึ้นมาอีกครั้ง สักพักเนี่ยลุงชัยกับเมียแกก็ได้ยินเสียง มีใครเดินอยู่รอบๆกุฏิ ตอนนี้ทั้งสองคนเนี่ยกลัวจนเกร็ง ขยับตัวแทบไม่ได้ อึกอักก็มีเสียงแว่วมาว่า เปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไร นึกถึงคำหลวงพ่อที่บอกไว้ เสียงนั้นเนี่ยพูดอยู่อย่างนั้นสักพักใหญ่ก็เงียบไป ทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มผ่อนคลาย ร่างกายที่เกร็งแทบขยับตัวไม่ได้ก็เริ่มดีขึ้น ครู่หนึ่งก็ได้ยินเสียงไก่ขัน ลุงชัยเนี่ยแกดูนาฬิกา ตอนนี้เนี่ยก็เวลา ตีสี่ กว่าๆแล้ว ลุงชัยกับเมียแกจึงเผลองีบหลับไป จนนาฬิกาปลุกดังขึ้น ตอนนั้นเนี่ยก็เวลา 7 โมงเช้า แกก็ปลุกเมียแกให้รีบไปล้างหน้าล้างตา เพื่อที่จะไปเปิดร้านขายของ พอสองคนผัวเมียเนี่ยแกเปิดประตูออกจากกุฏิ พระที่กำลังกลับจากบิณฑบาต พอเห็นแกก็ตกใจ ก็เลยถามว่าโยมมาทำอะไรกันที่นี่ ทั้งสองคนเนี่ยก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้พระองค์นี้ฟัง แล้วก็ถามพระองค์นี้ว่า หลวงพ่อที่ช่วยตนเมื่อคืนท่านกลับมาจากบิณฑบาตหรือยังครับ ตนจะขอเข้าไปกราบและถวายปัจจัยให้ท่าน พระองค์นี้ก็เลยบอกว่าโยม ขึ้นไปบนชั้นสองกุฏิได้เลย ประตูไม่ได้ล็อก พอไปพบท่านแล้วเนี่ย มีอะไรก็มาหาอาตมาที่หอฉันนะ พอทั้งสองคนขึ้นไปที่ชั้นสองของกุฏิ แกก็เรียกหลวงพ่อ เรียกอยู่หลายครั้งก็ไม่มีใครตอบ ก็นึกถึงพระองค์นั้นที่บอกว่าให้เปิดประตูเข้าไปเลย ประตูไม่ได้ล็อก พอสองคนผัวเมียเนี่ยเปิดประตูเข้าไป ทั้งสองคนเนี่ยถึงกับหน้าซีด ตัวสั่น น้ำตาคลอ เมื่อสองคนผัวเมียได้เห็นรูปของหลวงพ่อ ที่รูประบุว่าชาตะมรณะ และโกศอัฐิที่วางอยู่ พร้อมกับเครื่องอัฐบริขารของท่าน ทั้งสองผัวเมียเนี่ยจึงรีบไปหาพระองค์นั้นที่หอฉันทันที พอถึงหอฉันเนี่ยพระองค์นี้ท่านก็บอกว่า อาตมาเนี่ยคือเจ้าอาวาส มีอะไรจะถามอาตมาก็ถามมา ลุงชัยเนี่ยจึงตัดสินใจถามเจ้าอาวาสว่า หลวงพ่อท่านเป็นใครครับ เจ้าอาวาสก็เลยเล่าว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาสคนเก่า ท่านมรณภาพด้วยโรคชรา บนกุฏิที่โยมทั้งสองไปนอนนั่นละ ท่านรักวัดนี้มากเพราะท่านอยู่วัดนี้มาตั้งแต่ท่านยังเป็นหนุ่ม จนมาเป็นเจ้าอาวาส ส่วนที่ได้ยินเสียงคนกวาดเมรุตอนกลางคืนน่ะก็ไม่ใช่ใครหรอก ก็คือหลวงพ่อนี่ละ พระที่วัดเนี่ยก็มักจะเห็นกันบ่อยๆ ผู้หญิงที่โยมเจอน่ะ เมื่อตอนที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ย เขาเป็นนางรำ รำแก้บน หน้าตาสะสวย จนเขาได้พบรักกับชายวัยกลางคนคนหนึ่ง ซึ่งมีฐานะร่ำรวยเลยทีเดียว จนทั้งสองคนเนี่ยตกลงปรงใจอยู่ด้วยกัน แต่พออยู่มาวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็ได้ผูกคอตาย โดยไม่มีสาเหตุ แต่ญาติญาติเนี่ยก็ไม่ปักใจเชื่อเรื่องสาเหตุการตาย จึงเก็บศพเอาไว้ รอจนกว่าเรื่องจบก็จะทำการเผา โดยญาติญาติเนี่ย จึงมาขอฝากศพไว้ที่วัด อาตมาเนี่ยจึงให้เขาเอาใส่โลงเย็นไว้ที่หลังเมรุ พอสองผัวเมียได้ยินที่เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังเนี่ยก็ตกใจหนักไปกว่าเดิมอีก เจ้าอาวาสท่านเลยบอกว่า ก่อนไปเนี่ยก็ทำบุญถวายเพลพระ อุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลให้หลวงพ่อ กับผู้หญิงคนนั้นสักหน่อย ทั้งสองผัวเมียเนี่ยก็ รับปาก ก็ได้ไปหาซื้อของในตลาด มาทำบุญถวายเพล พอถวายเพลเสร็จทั้งสองผัวเมียเนี่ย จึงรีบเก็บของและเดินทางไปขายของต่อ ครับท่านผู้ฟังครับ ด้วยความเชื่อของคนสมัยก่อน เวลาจะไปพักหรือไปนอนที่ใด ที่ไม่ใช่บ้านตนเอง ก็ให้ขอเจ้าที่เจ้าทางหรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นเสียก่อน เพื่อความสบายใจของตนเอง และไม่เป็นการลบหลู่สิ่งที่มองไม่เห็นครับท่านผู้ฟังครับก็จบไปแล้วครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ